สบายดีพี่น้อง มากินของหวานนำแม่หมอนเด้อมื้อนี้เด้อ ซื้อของหวานมากิน มีหวานลอดช่องสังคู อันนี้ก็ขนมครก นี่ก็เชื่อมมันต้นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือยำสลัด มากินนำแม่หมอน กินคนเดียว สบายดีพี่น้อง สบายแล้วสบายอีกเด้อ มา FC ที่ฮักแพงทางลาว ทางไทย ทางต่างประเทศ มากินของหวานนำแม่หมอนเด้อมื้อนี้เด้อ บ่อยากเข้า <laughs> บ่อยากเข้าก็เลยซื้อของหวานมากิน อันนี้คือหวานลอดช่อง ขนมครก นี่เชื่อมมันต้นเด้อพี่น้องเด้อ เชื่อมมันต้น นี่ก็ยำสลัด กินคนเดียว คิงไปโรงเรียนยังบ่ทันได้มา ไปก็บ่ได้เฮียนดอกมื้อนี้ อนามัย เก็บขยะมื้อนี้นะ วันพุธเนาะมื้อนี้ ไปเก็บขยะ ไปอนามัยซื่อๆดอก บ่อยากอยู่เฮือน บ่ม่วน <laughs> ถ้าคิงบ่อยากไปหลิ้นโรงเรียน อยากไปหลิ้นนำหมู่ ขาดโรงเรียนสองมื้อสามมื้อแล้วเด้ มื้อนี้ก็เอาสิไปโรงเรียนอีแม่ว่ะ เอาไปก็ไปว่ะ อยู่เฮือนผัดบ่ม่วน บ่มีหมู่ ไปหลิ้นนำหมู่โรงเรียน มากินนำกัน เว้าหลายยายห่าง <laughs> มาเด้อ FC ใหม่ FC เก่า มากินนำแม่หมอนเด้อ กินผู้เดียวเด้อ แต่ไอ้น้อยก็เป็นไอ เป็นหวัด เป็นไอ <laughs> บ่ให้เขามาทางใกล้ แม่หมอนกินคนเดียว มีแต่คนบ่สบายในเฮือนนี่ <laughs> ไอออกๆ ซื้อยามาให้ ซื้อยาต้านเชื้อ ยาดีไอ ยาดีหวัด ซื้อดีคอนเจน แล้วก็ซื้ออันบิพิโคน มาให้ซุเพิ่นกิน เดี๋ยวว่าเขาสบายใจเจ็บหัว มื้อนี้ก็นอนแอ้มมืดมื้อแล้วมื้อนี้นะ ตื่นมา โอ๊ย หาซื้อของหวานมากินก่อนนะว่ะ <laughs> หาอิหยังมาเต็งให้แม่เด้อ ย้านลมพัด ยำสลัดก็แซ่บแซ่บ กินมื้อของหวานก่อน ของหวานกับมันๆ แซ่บหวานมัน ติดไอน้ำถอดพิง <laughs> แต่บ่าวไอ้น้อย มันต้นเสื่อมใส่ กะทิมะพร้าว แซ่บได้พี่น้อง แซ่บแซ่บ นี่ก็20 บาทนี่ก็20 บาทนี่ก็20 บาทอย่างละ5,000 กีบ อันนี้40 บาทตัวนี้ 10,000 กีบ เอาแค่เช็ดมือก่อนด้วยพี่น้อง ยังไปเตรียมพร้อมแม่มอนก็เลยๆละๆ จิตใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเดี๋ยวนี้ เฒ่าแล้วเนาะ จิตใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัว คิดหลาย ลมแห้งๆพี่น้องเอ้ย ลมแห้งมื้อนี้หนาวมื้อนี้ ค่ำมาในให้เย็นเขาเย็นเขา เนี่ย เปิดอยู่บ่นี่ เปิดอยู่บ่หรือปิด นางด่าง เจ้าเพิ่นไปอยู่เฮือน
หมากกระดิ่งงามงาม
อยากกินได้เนาะ คือเพิ่นนางน้อยคือไส
นะ
ว่าไปขายโรตีลูกไก่กับเห็น
โอ้มากพอดี
กินเด็กโรงเรียนมาเลยพี่น้อง
ถ่ายพี่น้องมาก่อนโดนทับส่ง <laughs> พี่น้องโดนทับส่ง ผู้สาวมาแล้ว เห็นแล้ววะ สวัสดีพี่น้องนะ
สบายดีแหละ
แล้วก็มาแต่โรงเรียน โรงเรียน4 โมงครึ่ง4 โมงกว่า อนามัยคือเลิกค่ำแท้มื้อนี้ ปกติ3 โมงมา มื้อนี้คือค่ำรถไปหับค่ำบ่
4 โมง
เรื่องพร้อมกัน ยังติดจบแล้ว
ว่ามื้อนี้เขาบ่ได้เรียน
ตอนแรงวันพุธอนามัย
อนามัย
วันยังวันพุธไปไหน
วันพุธตอนแรกวันพุธกับอนามัย
เอาก็เรียนตอนแรกวันศุกร์ผมเอา
รัดเจ้านี่แซ่บแซ่บ
ว่ายไปห้องมั่วอยู่ใช่บุหน่อย เพิ่นจะออกมาพี่ฮะ
อยากกินเนี่ย เอาไปให้เพิ่นในจักอัน ไปเพิ่นกินเนี่ยเรียกเบิ่งปากก่อน
มันกินสิบ่ขนม
กินเป็นมื้อ
พอให้ก็อีเสืออะไรกินหอกขนม มาลังเสือกินหอกขนม วิให้ที่ลูกมันใหญ่โพด
บีครึ่ง
ไอ้วิให้ก้อนหนึ่งมาก้อนครึ่งหนึ่งมันกินบ่
แงนเบิ่งหน้าอยู่ค่ะ คลิปนี้ก็มีมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย